รถเล็กอีโคคาร์สุดประหยัดนะคะ และที่สำคัญผ่อนสบายมากๆสำหรับคันนี้เรทค่างวดแค่เดือนละ ห้าพัน นะคะ ท่านไหนที่กำลังตามหารถสุดประหยัดพี่ลียาแนะนำเป็นคันนี้ได้เข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้ได้สีเทาสวยๆนะ เป็น Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงที่สำคัญเลยใช้งานแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหน้ากันบ้างนะคะ ในส่วนด้านหน้าจะได้เป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำรังผึ้งตัวนี้นะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในส่วนด้านข้างแม็กหล่อมากๆเลยลูกค้า แล้วก็ได้ยางใหม่นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถใช้ได้ยาวๆอีกหลายปีเลยนะคะ เดี๋ยวดูภายในกันค่ะ มาดูภายในกันลูกค้าค่ะ ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะ คอนโซลหน้าสะอาดมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้แอร์เย็นมากนะคะ ปรับได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีกล้องถอยให้แบบนี้เลยลูกค้าจ๋า นี่นะคะ แล้วก็ในส่วนเรือนไมล์คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลของแท้ พิเศษเลยนะคะ ลูกค้าท่านเดิมติดวัดบูธมาให้สวยมากๆค่ะ ลูกค้า อ่านี่เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้พี่เลียบอกเลยว่าคุ้มนะคะ เบาะทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ สะอาดเอี่ยมกริบๆเลยค่ะ ห้องโดยสารกว้างนะคะ นั่งสบายนะคะ ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้สะอาดกริบๆเลย ลูกค้าที่ตัวสูงขายาวๆนะคะ นั่งได้สบายเดินทางไกลตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ในส่วนด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะ และคันนี้นะคะ แต่งปลายท่อมาให้เสียงเร้าใจนิดนึงนะคะสำหรับวัยรุ่น สำหรับคันนี้เราได้รถบ้านเข้ามานะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับราคาพิเศษเลยนะคะ ใครที่สนใจซื้อสดไม่มีแวตไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะ ใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ เตรียมเอกสารรอที่บ้านได้นะคะ ซื้อขายออนไลน์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัสรับรถที่บ้านได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขออย่างเดียวนะคะ อาชีพตรวจสอบได้นะคะ รายได้ชัดเจนและไม่ติดบูโรนะคะ เอกสารครบอนุมัติภายในวันได้เลยนะคะ ใครที่สนใจรถสภาพดีๆสวยๆแบบนี้นะคะ ติดตามพิริยาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือถ้าใจร้อนยกหูมาได้เลยค่ะ